มาแล้ว
ก็มาแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าเรื่องในวันนี้ผมสอน CGBX นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าช่วงนี้เสียงผมก็จะเปลี่ยนไปหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนิดหน่อยนะเรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปสมัยผมอยู่ในช่วงม.ต้นเลยประมาณม.1 ม.2 นี่แหละซึ่งทางโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือและเป็นกิจกรรมเดียวเลยที่ได้ไปนอนค้างคืนกับเพื่อนๆถ้าไม่นับตอนที่โรงเรียนเขาพาพวกกูไปบวชอะนะและนั่นแหละก็ทำให้ผมมีประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีในเวลาเดียวกันถ้าพวกคุณพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยตอนอยู่ม.ต้นพวกคุณทำอะไรกันบ้างบางคนก็อาจจะดีดลูกแก้วตบไพ่หรือเตะฟุตบอลที่มีแต่พวกเกเรเท่านั้นที่เตะได้และถ้ามีพวกติ่มๆไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปขอเล่นด้วยพวกแม่ก็จะเปลี่ยนโหมดทันทีจากที่เล่นกันสนุกสนุกมันก็จะกลายเป็นสงครามที่มีแต่คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะเล่นได้เวลาพวกมันเข้าบอลนะกูนี่กระเด็นไปอีกฝั่งของสนามเลยไม่รู้พวกแม่ไปโกรธไปแค้นกูมาจากไหน
กูแค้นไอ้เหี้ย
โอเคกลับเข้าเรื่องกันต่อทุกวันพฤหัสโรงเรียนเขาจะให้แต่งชุดลูกเสือเพื่อเรียนคาบสุดท้ายนั่นก็คือวิชาลูกเสือนั่นเองวิชาลูกเสือทำอะไรบ้างจัดแถวซ้ายหันขวาหันเดินขบวนฝึกวัทยาหัตถ์ฝึกมัดเชือกด้วยเงื่อนต่างๆซึ่งกูก็จำไม่ได้หรอกจนมาถึงวันเข้าค่าย3วัน2คืนผมกับเพื่อนๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่เพราะจะได้ไปค้างคืนด้วยกันไม่ใช่เกย์นะหมายถึงไปเที่ยวค้างคืนด้วยกันอะเข้าใจปะก็นั่งเล่นนั่งคุยอะไรกันไปตอนนั้นผมยังไม่ได้สนิทกับไอ้โคมเลยเพราะตอนนั้นไอ้โคมมันอยู่คนละห้องกับผมก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันส่วนผมก็อยู่กับแก๊งเด็กติ่มที่นั่งคุยกันแต่เรื่องเกมไม่ก็การ์ตูนตอนนั้นยังไม่เคยเกเรเลยคิดดูอยู่กันแบบชนชั้นจัดๆแต่มันจะมีอยู่แก๊งแก๊งหนึ่งเว้ยที่ย้ายเข้ามาตอนม.1 คือแบบมันมาเป็นแก๊งเลย 4-5 คนอะตึงๆทั้งนั้นเข้ามาวันแรกก็เปรี้ยวเลยแบบว่าไงเพื่อนเป็นควยอะไรวะสาเพิ่งเข้ามาวันแรกยังไม่รู้จักกันเลยมึงสนิทกับกูแล้วเหรอและในกลุ่มนั้นมันก็จะมีอยู่คนหนึ่งเว้ยเป็นหัวโจกเลยสมมติว่าชื่อพีทแล้วกันไอพีทเนี่ยหน้าตาดีนะแล้วเหมือนจะฮอตสุดในชั้นม.2 เลยเพราะว่าพวกสาวๆที่เด่นๆเนี่ยก็ชอบไปคุยไปเล่นกับพวกมันก็กลายเป็นทั้งแก๊งนั้นน่ะฮอตหมดเลยไม่ต้องพูดถึงสิ่งเสพติดพวกมันเอาหมดเรียกได้ว่าเหี้ยขั้นสุดแต่พวกผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกไม่ค่อยได้ยุ่งกับพวกมันแต่แม่งชอบมากวนตีนบ่อยๆและเพื่อนในกลุ่มผมคนนึงก็ชอบไปเล่นกับพวกมันสมมุติว่าไอคนนี้ชื่อโฮแล้วกันไอโฮเนี่ยแม่งชอบเสียงดังไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรต้องตะโกนตลอดเวลาแบบไอโฮวันนี้กูกลับก่อนนะมึงจะรีบกลับไปไหนอยู่นี่ก่อนอยู่เป็นเพื่อนกูก่อนประมาณนี้มันก็ชอบมานั่งเล่นนั่งคุยกับพวกผมนี่แหละแต่พอเห็นไอ้แก๊งนั้นมันก็จะเดินไปเล่นกับพวกมันเพื่อที่จะได้เข้ากลุ่มและเป็นคนฮอตในหมู่สาวๆเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้เข้าแก๊งสักทีเพราะว่ามันชอบแหกปากนี่แหละเขารำคาญก่อนถึงวันที่จะไปเข้าค่ายอาจารย์ก็จะเรียกเด็กม.1 ม.2 มาฟังการไปเข้าค่ายตอนเย็นก่อนที่จะกลับบ้านเอาละนักเรียนฟังวันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเข้าค่ายกันที่ค่ายนี้นะสิ่งที่เราต้องเตรียมไปแน่นอนเลยก็คือชุดลูกเสือนะแล้วก็ชุดลำลองอีกสัก 2-3 ตัวเอาของใช้ที่จำเป็นไปเท่านั้นนะโทรศัพท์ห้ามสิ่งเสพติดทุกอย่างก็ห้ามเอาไปและอย่าให้รู้นะว่าใครเอาอาวุธหรือของมีคมไปเดี๋ยวเจอกันห้องปกครองและที่สำคัญอย่ามาสาย เข้าใจไหมนักเรียน เข้าใจครับ ถัดมาวันที่จะไปกัน ผมก็เตรียมชุดลูกเสือแล้วก็ชุดลำลองอีก 2-3 ชุด แล้วก็แปรงสีฟันสบู่แก้วน้ำแล้วก็ขันน้ำไม่รู้กูเอาขันน้ำมาทำเหี้ยอะไรแล้วก็เตรียมตังค์ด้วย ตอนนั้นแม่ให้มา1,000ไว้ซื้ออะไรกิน พอเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนประมาณตี 5กว่าๆพอไปถึงก็นั่งต่อแถวเพื่อที่จะรอรถบัสมารับ แล้วก็ไปค่ายกัน ก็นั่งคุยเล่นอะไรกันไปจนอาจารย์มาเช็คชื่อ สุรเดช มาครับ สุภารัตน์ มาครับศิลพัฒน์มาครับ อาจารย์ก็เช็คชื่อไปสรุปไอ้แก๊งนั้นยังไม่มา อาจารย์เขาก็รอแล้วก็บ่นเลยไอ้เด็กพวกนี้แม่งไม่รู้จักเวลาไม่มาสักทีปล่อยแม่งไว้นี่แล้วให้มาติดรอกิจกรรมลูกเสือเลย อาจารย์เขาก็รอไปจนรถบัสมา และรถบัสนี่มันเป็นรถบัส2ชั้นนะ ข้างบนมันจะเป็นที่นั่งทั่วไปปกติ แต่ข้างล่างจะเป็นแบบเบาะโซฟากว้างๆแล้วก็มีโต๊ะวางของด้วยนะ เป็นเหมือนโซน VIP อะไม่มีใครได้นั่งสักคน แม้แต่อาจารย์ก็ไม่ได้นั่ง ก็พากันขึ้นไปกัน พอขึ้นไปบนรถก็วุ่นวายกันจัดเลย กูนั่งตรงนี้ ตรงนี้กูจองไว้ให้เพื่อนกู ริมหน้าต่างนั่นของกู พอได้ที่นั่งกันแล้วก็พร้อมที่จะไปกัน แต่ยังไม่ทันได้ออกรถเลย ไอ้พวกแก๊งนั้นมันก็วิ่งมารอผมด้วยครับ รอผมด้วยครับจานสุดท้ายพวกมันก็ได้ไป แต่ผมไม่เห็นพวกมันขึ้นมานั่งชั้นเดียวกับพวกผมเลย ไม่รู้มันไปอยู่ไหน แต่สรุปแล้วแม่งนั่งโซน VIP เพราะว่าที่นั่งข้างบนอะเต็มหมดแล้ว นอกจากพวกมึงจะมาสายแล้วยังได้นั่งโซน VIP อีก กูเลยจะเชื่อ ระหว่างนั่งรถก็ฟังเพลงเมาส์มอยอะไรกันไปจนไปถึงค่าย รถเขาก็จอดให้ลงแล้วก็เอากระเป๋าสัมภาระกัน แต่ยังไม่ทันเสร็จครูฝึกก็เดินมาหมอบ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 เลยเนี่ยหมอบหมอบเลย กูงงเลยกูยังไม่ได้ทันถามเหี้ยอะไรเลยให้กูหมอบแล้ว รู้ไหมทำไมผมให้พวกคุณหมอบ เพราะว่าพวกคุณเดินมาไม่เป็นระเบียบแล้วก็เสียงดัง ที่นี่มีกฎระเบียบนะ พวกคุณเข้าใจกันไหมทำตามกฎกันด้วย ผมให้เวลา2 นาทีเก็บกระเป๋าแล้วก็มาเข้าแถวตรงนี้ หลังจากที่สิ้นเสียงครูฝึก พวกก็พากันวิ่งกันไปเอากระเป๋า ไม่รู้กระเป๋าใครบ้างก็หยิบมาก่อนอะแล้วก็รีบวิ่งไปเข้าแถว บางคนกระเป๋าหายบ้างหาของไม่เจอบ้าง แต่ก็ต้องรีบวิ่งไปเข้าแถวไม่น่าจะโดนทำโทษ
พอวิ่งไปเข้าแถวเสร็จครูฝึกก็ให้นั่งลง เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมต่อไปนะ มีใครเอาสิ่งเสพติดหรืออาวุธหรือว่าโทรศัพท์มาบ้างไหมเอามาฝากไว้ที่ผม เดี๋ยวผมจะคืนให้ตอนกลับ แต่ถ้าผมไปค้นกระเป๋าแล้ว เจอ ผมจะไม่ให้พวกคุณผ่าน ไอ้พวกเกเรคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆผมแม่งก็ลุกลี้ลุกลนใหญ่เลย แม่งก็รีบเปิดกระเป๋าเอาโทรศัพท์โนเกียมั้งถ้าจำไม่ผิด เอามาซุกไว้ในกางเกงในกลัวว่าจะโดนจับได้ว่าเอามา หลังจากที่ครูฝึกถามก็ไม่มีใครเดินเอาของไปให้เลย จากนั้นเขาก็ให้ทิ้งกระเป๋าไว้แล้วก็ไปนั่งที่ห้องประชุม แล้วครูฝึกอีกคนก็พูดถึงการมาเข้าค่ายว่าฝึกอะไรบ้าง ฝึกเพื่ออะไร แต่ครูฝึกอีกคนที่พูดตอนแรกอ่ะกำลังเดินไปเช็คกระเป๋าทีละคน จนไปเจอกระเป๋าใบหนึ่ง เปิดออกมาสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นก็คือ ออปตัสแว่นกรองแสงคุณภาพดีที่คอยป้องกันสายตาของคุณจากแสงสีฟ้า คุณใช่ไหมที่กำลังประสบปัญหาตาพร่ามัว จากการจ้องหน้าจอเป็นเวลานานๆ วันนี้ CGBX ขอเสนอออปตัสแว่นกรองแสงที่จะทำให้ปัญหาของคุณหมดไป เพราะเขาใช้วัสดุที่ดีมาก และขาแว่นของเขานั้นใช้วัสดุที่มีความยืดหยุ่นและบิดงอได้ทำให้มีความทนทานสุดๆ บวกกับเลนส์แว่นของเขาที่กันแสง UV ได้จริง และยังสามารถใส่เล่นในชีวิตประจำวันได้เลยย่อไปเลยใช่ไหมล่ะซาร่าและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นออปตัสได้โกอินเตอร์ไป collab กับอนิเมะชื่อดังจากญี่ปุ่น SpyxFamily
และยังได้ปล่อยแว่นใหม่สุดน่ารัก นั่นก็คือแว่น WAKU WAKU มาพร้อมกับเลนส์สีชมพู โดยมี detail ที่ถอดแบบมาจากน้องอาเนียเต็มๆ น่ารักอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบแว่นที่มีกิฟอาเนียติดอยู่ บวกกับขาแว่นที่มีลายชุดน้องอาเนีย บอกเลยของเข้ามากี่รอบก็หมดไวมาก นอกจากแว่น WAKU WAKU แล้ว ยังมีแว่น SPYGAME ที่เรียกได้ว่าเป็น DNA ที่แท้จริงของ Spy X Family เลยทีเดียว สายสะสมต้องมี เพราะเขาผลิตมาจำนวนจำกัดต่อไปเป็น rare item แน่นอน อย่าลืมใส่โค้ด CGBX ลด 100 บาท ขอย้ำอีกที ใส่โค้ด CGBX ลด 100 บาท สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วที่ ออปตัส
หลังจากค้นกระเป๋าเสร็จก็ไม่มีอะไร เขาก็ให้เอาสัมภาระทุกอย่างไปเก็บในเรือนนอน ในเรือนนอนมันจะเป็นทางยาวๆ และมีชั้นสองฝั่งให้ปูนอน และสุดทางเดินก็จะเป็นห้องน้ำเอาไว้อาบน้ำกัน ก็จัดที่จัดทางอะไรเสร็จ กิจกรรมแรกก็คือเดินทางไกลไอ้ทีแรกมันก็เดินเป็นแถวนั่นแหละ แต่พอสักพักหนึ่งมันก็ต่างคนต่างเดิน และทางแม่งอย่างไกล บางคนเดินไม่ไหวก็มีรถมารับ แต่มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งเว้ยที่แม่งทำทรงสำออย แบบเดินไม่ไหวแล้วก็ให้รถเขามารับโดยที่ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยแล้วก็มายิ้มจังไรให้พวกกูดูไอ้เหี้ยแต่ก็ช่างแม่งเหอะครูฝึกเขาก็ให้เดินไปเข้าฐานต่างๆ เช่นทำกับข้าวบ้าง ฝึกมัดเงื่อนบ้าง ล้วงไหบ้าง ก็สนุกดีนะ แต่แม่งเหนื่อยชิบหาย ก็เดินไปเรื่อยๆจนกลับมาเข้าแถวที่หอประชุมที่เดิม และจากนั้นเขาก็ปล่อยให้พักผ่อนตามอัธยาศัย ไปซื้อของกุ้งของกินได้ตามสบาย แต่ในค่ายมันมีร้านขนมอยู่ร้านหนึ่งเว้ย แม่งขายโคตรแพง แต่ทำไงได้อะมันมีอยู่ร้านเดียว ผมก็หาซื้ออะไรกินไป ตอนนั้นก็ hurt hurt อยู่เพิ่งเลิกกับแฟนด้วย และที่ค่ายแม่งเปิดเพลงบิ้วกูจัดเลย สมัยนั้นเพลงทิ้งไว้กลางทางมั้งกำลังฮิตอยู่ แม่งก็เปิดคอไป ผมก็เดินเล่นไปแถวนั้น สักพักหนึ่งก็เห็นไอ้พีทเดินกอดคอแฟนเก่าผมอยู่ ท่อนฮุกแม่งก็ดังขึ้นเลย แม่งอย่างโดน
กูแค้นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไว้เล่าอีกทีแล้วกันเรื่องนี้ จากนั้นครูฝึกก็ให้ไปอาบน้ำเพื่อเข้ากิจกรรมต่อไป
ลูกเสือทุกท่านโปรดฟังทางนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมต่อไปทางเราจะให้ผู้คนไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวชุดลำลองนะครับ จากนั้นก็มารวมตัวที่หอประชุมนี้นะครับ เวลา 6 โมงเย็นนะครับ ขอบคุณครับ
พวกผมก็ไปอาบน้ำกัน และนี่คือสิ่งที่กูกังวลที่สุดกับพวกไอพีทเลย ผมเดินเข้าไปในโรงอาบน้ำเห็นไอพีทแก้ผ้าโชว์จิเมโจไดอยู่ไอ้เหี้ย และไม่ใช่แค่นั้น มันก็วิ่งไปถอดกางเกงในเพื่อนทุกคนที่กำลังอาบน้ำอยู่เลย ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่รู้จะทำยังไง กูก็อาศัยจังหวะชุลมุนนั้นวิ่งเข้าห้องน้ำไป ในโรงอาบน้ำมันก็จะมีห้องเดี่ยวเอาไว้ปลดทุกข์ไง ประมาณนั้นผมก็ไปอาบในนั้นแหละ ก็อาบน้ำไปอย่างสบายใจ สักพักหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงสาดน้ำกันบูมบามบูมบามกันอย่างสนุกสนาน ข้างนอกมึงเล่นน้ำกัน และถ้าครูฝึกมาเห็นแล้วก็ตาย และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเว้ย เสียงครูฝึกแม่งดังขึ้น เฮ้ย พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย ผมให้มาอาบน้ำไม่ใช่มาเล่นน้ำกันนะ ผมให้เวลาคุณ2 นาที ถ้ายังอาบไม่เสร็จโดน ได้ยินอย่างนั้นกูก็รีบจ้วงจ้วงจ้วงถูสบู่ถูสบู่แปรงฟันเช็ดตัวใส่ผ้าแล้วก็วิ่งไปหอประชุมทันที สรุปแล้วกูมาคนแรกเลยเฮีย <laughs> ทุกคนก็รีบวิ่งเข้ามาที่หอประชุมแล้วก็ฟังครูฝึกพูดว่าจะทำกิจกรรมอะไรต่อไป กิจกรรมนั้นชื่อว่าพิสูจน์ความกล้า เขาก็แบ่งกลุ่มกันเลย กลุ่มนี้ไปฐานนั้น กลุ่มนั้นไปฐานนี้ก็แยกกันไป ส่วนกลุ่มกูเหมือนเดิมพวกไอพีทอีกแล้ว เวรกรรมกูจริงๆ ก็เข้าไปฐานแรกมันเป็นบ้านมืดๆเว้ยแล้วก็มีเทียนตั้งอยู่ตรงสุดทางเดินในบ้านอ่ะเขาก็ให้ผมเดินเข้าไปกัน เดินเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเสียง ไม่ได้เจอผี พวกไอพีทแม่งกรีดจังไร แล้วก็รีบวิ่งกันออกมาเลย สรุปฐานนั้นครูฝึกเขาจะหลอกเป็นผีเว้ยแล้วก็มาแห่พวกเรา แต่ว่าไอ้เฮียนั่นมันกรีดก่อนไง <laughs> ก็เลยไม่ได้เจอไอ้เฮียต่อไปก็จะเป็นฐานกล้าท้าชิม พวกครูฝึกเขาก็จะเอาผ้ามาปิดตาพวกกูเว้ย แล้วก็ให้พวกกูกินอะไรก็ไม่รู้ เปรี้ยวบ้างหวานบ้าง เค็มบ้าง แล้วก็ให้ทายว่ามันคืออะไร ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอก แต่จำได้ว่ามันสนุกมากตอนกลางคืนเนี่ย หลังจากเข้าฐานเสร็จก็ดึกแล้วประมาณ 3-4 ทุ่มนี่แหละ เขาก็ให้พวกผมมาไปนอนกัน และนี่ก็คือหายนะครั้งที่ 1 ผมมานอนข้างไอ้โฮส่วนไอพีทอะนอนอีกข้างนึง มันมีคนคั่นกลางอยู่คนหนึ่งเว้ย ครูฝึกเขาก็เข้ามาปิดไฟได้สักพักหนึ่ง พวกแม่งก็เอาแล้วไฟฉายมาวิบวับวิบวับวิ่งเล่น ไอคนที่เอาโทรศัพท์มาก็เปิดเพลงไป ผมกับไอโฮที่นอนเล่นอยู่ได้ยินเสียงไอพีทว่า เอ้ยมึงอะมาชักว่าวแข่งกับกูดีกว่า ไอ้เหี้ยแม่งจะชักว่าวแข่งกันกูจะบ้า แล้วถ้าน้ำมันกระเด็นใส่กู <laughs> กูท้อแต่เดชะบุญพวกมันยังไม่ได้แข่งกันครูฝึกแม่งเดินมาเปิดไฟอ้าวลุกลุกลุกทุกคนลุกเลยลุกทุกคนเลยออกมาออกมาเลยไอ้สัตว์กูไม่ได้ทำอะไรก็โดน ค่ายลูกเสือตอนต่อไปที่นี่แม่งไม่สนุกอีกแล้วครูฝึกสลิงแตกจะตบไอพีทเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามชม CGBX ฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ